สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่องพังตังหยงนะคะ วันนี้นะคะแม่ควานะคะ พ่อควานะคะอ่าก็ได้นะคะพา พี่น้ำเพชรนะคะ กับน้องตังหยงนะคะ ออกมาเดินนะคะ ออกมาเดิน ยืนทานหญ้านะคะ ทานอาหารนะคะ นอกบ้านนะคะ ทานอาหารนะคะ สวัสดีค่ะหน่อยนะคะ สวัสดีที่สวยก่อนอ่า พี่น้ำเพชรนะคะ กับน้องตังหยงนะคะ อ่าวันนี้ออกมาเดินนะคะแม่แม่ค่ะ ออกมาเดินนะคะ พี่น้ำเพชรกับน้องตังหยงนะคะอ่าออกมาเดินนะคะ วันนี้ จะเอ๋ตังหยง อ่าทานหรือเปล่านี่ทานไหมนี่
เดินมา เดินมา
ออกเดินนะคะ ออกเดิน ทานอาหารนะคะ ไม่รู้ทานหรือเปล่านี่ น้องตังหยงนะคะ พี่น้ำเพชรนะคะ
สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะสวยๆหน่อย
เกิดอาการตื่นเต้นนะคะ เวลาได้ออกจากบ้านนะคะ พี่น้ำเพชรกับน้องตังหยงนะคะ อายืนนะลูกทานหรือเปล่าเนาะนี่จะทานไหมนี่ พ่อควานพาออกมาเดินนะคะ วันนี้ออกมาเดิน
สวัสดีค่ะสวยๆหน่อยเร็วสวัสดีค่ะ
สวัสดีที่สวยนะคะ น้ำเพชรของเรานะคะ
สวัสดีค่ะนะคะ
อ่าพ่อควานนะคะพ่อควานนะคะได้พาออกมาเดินนะคะ วันนี้
กำลังโตเป็นสาวเลยครับ
อ่าน้องตังอ่าพี่น้ำเพชรกำลังโตเป็นสาวนะคะ
กำลังเพิ่งได้ออกมานะครับเพิ่งได้ออกมานะครับผมกำลังเพิ่งได้ออกมานะครับ
อยู่ในวัยนะคะ ที่อยากจะผสมพันธุ์นะคะ อาจจะมีอาการห้าวๆบ้างนะคะ พี่น้ำเพชรของเรานะคะอ่าน้องตังหยงก็อ้อนพี่ซะเหลือเกินนะคะ เวลาได้ออกมาจากบ้าน
ครับให้ การรับชมด้วยนะครับทุกท่านนะครับผม
จ้า พาออกจากบ้านทำไมถึงยืนนิ่งจังเลยนะคะ ไม่ทานบ่ย่าน่ะ
ยืนก่อนครับยืนก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนครับผม
นิ่งก่อนนะคะนิ่งก่อน
อ่าเร็ว มาเร็ว ตาโย
ไปพาพี่เดินนะคะ เดินเดินออกอ่าเดินช่วงเย็นนะคะ เย็นนะคะ นี่ก็เย็นแล้วนะคะ ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมงนะคะ หาไปเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ พี่น้ำเพชรเดินนำหน้านะคะ น้องตังหยงเดินตามนะคะ เดินตามพี่นะคะ วันนี้ได้ออกมาเดินนะคะ พาน้องตังหยงแล้วก็พี่น้ำเพชรออกมาเดินนะคะ บริเวณรอบหมู่บ้านนะคะ รอบหมู่บ้านเลย ไปแล้วนะคะพี่ตังหยงพี่น้ำเพชรนะคะเดินเร็วนะคะ จะเอนะคะนี่น้องตังหยงของเรานะคะ
ครับวันนี้ก็ ควรจะพาเดินแค่รอบสนามก่อนนะครับพอ ให้คุณชินนะครับผมวันหน้าจะพาเดินใกล้กว่านี้นะครับ วันนี้จะเดินเล่นแถวนี้ก่อนนะครับผม พาน้องเดินเล่นแถวนี้ก่อนนะครับ
มาแล้วมาแล้วใครเดินเร็วกว่ากันนะครับระหว่างตังหยงกับแม่ควานนะคะอ่าเดินแข่งกันนะครับอ่าตังหยงชนะนะคะเดินเร็วนะคะเดินเร็วมากเลย
เดี๋ยวก่อนบอล
ตามพี่แล้วนะคะยืน เดินเร็วกว่าแม่คะแม่ควานอีกนะคะ
เดี๋ยวก่อนลูกเอ้ยสั่งว่าโอ้ยยังเล่นเอาสนามกัน วันนี้ พาน้องก่อนนะ ลองดูครับลองดูว่า นี่ครับ พรุ่งนี้จะพาน้องพี่น้ำเพชรเดินไกลกว่านี้นะครับผม นะพ่อพวน เดี๋ยวข้างหน้านี้ครับ เข้าสนามนี้นะครับพ่อพวน
ตั้งหลักนะคะตั้งหลักเดินใหม่
ครับวันนี้ก็ ก่อนนะครับผม ตรงนี้จะ พาน้องตัดหลุมเดินนะครับกับพี่น้ำเพชรเดินใกล้ๆกว่านี้นะครับผม ครับวันนี้ก็เดินเล่นก่อนนะครับผม
พี่น้ำเพชรกับน้องตังหยงก็เดินเร็วมากเลยนะคะ วันนี้ได้พาออกมาเดินก่อนนะคะเดินออกกำลังกายสักแป๊บหนึ่งนะคะอ่าเพราะว่า ออกกำลังกายขาบ้างนะคะพาน้อง ตังหยงกับพี่น้ำเพชรออกมาเดินบ้างนะคะ อ่าเสียงหน่อย มีเสียงหรือเปล่านี่
เดี๋ยวเร็ว
ดีใจนะคะวันนี้ออกมาเดิน เดินออกกำลังกายนะคะ ผ่อนคลายนะคะ ออกกำลังกายขานะคะ วันนี้ ออกวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ
เดี๋ยว
<laughs> ดูตังหยงโชว์ท่าสวยนะคะโชว์ท่าสวยนะคะ ตังหยงของเราสาวน้อยนะคะวัยหกขวบนะคะ อ่าสวยน่ารักนะคะโทชาสวยนะคะโทชาสวยอ่ะพี่น้ำเพชรโทชา
มาสูงหน่อยแล้วมาสูงหน่อย
โชว์ท่าสวยให้แม่ๆดูนะคะอ่า นะคะพ่อควานว่างก็พาออกมาเดินออกมาเล่นบ้างนะคะผ่อนคลายนะคะออกกำลังกายขานะคะ วันละนิดจิตแจ่มใสนะคะวันนี้
ครับพรุ่งนี้ก็จะ มีควรมีควรพรุ่งนี้กับพาจะพาน้องเดินในหมู่บ้านนะพรุ่งนี้
อ่าพรุ่งนี้พ่อควานมันบอกว่าจะพาน้องเดินนะคะในหมู่บ้านนะคะ
พาพี่เดินในหมู่บ้านด้วยนะครับ
วันนี้ก็ออกกำลังกายสักนิดก่อนนะคะ
ครับ
ออกกำลังกายขาสักนิดก่อนนะคะ
ทดสอบดูครับว่าพี่น้องพี่จ๋า ไปได้ไหม
เพราะว่าพี่น้ำเพชรก็ห้าวนะคะเวลาได้ออกจากบ้านนะคะ พ่อควานก็ต้อง save ตัวเองนะคะ save อย่างดีเลยนะคะเพราะว่ากลัวพี่น้ำเพชรจะพาน้องวิ่งนะคะวิ่งเพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ช่วงที่ชาวนาก็ทำนานะคะอาจจะทำให้ข้าวของท่านเสียหายได้นะคะก็พ่อควานก็ต้อง save นะคะพี่น้ำเพชรไว้อย่างดีนะคะ ตังหยงซ่อนตูดแล้วไปไหนแล้ว
เดี๋ยวยงมากินอายง
<laughs> ถูก
เออ เออ เร็วเร็ว
เดินหนีแล้วตังหยงเดินหนีแล้วเดินหนีแล้ว อยากกินหญ้าหรือเปล่าให้มาให้ตังหยงยืนทานก่อน
เป็นเยอะเป็นเยอะ
อ๋อตรงนั้นนะคะต้นไม้นะคะมีแตนนะคะอาจจะตอดน้องนะคะ แตนนะคะอยู่บนต้นไม้นะคะ พี่น้ำเพชรนะคะ <laughs> ตังหยงทำอะไรตังหยงเก็บขวดนะคะเก็บขวด วัวก็เยอะนะคะช่วงเย็นนะคะ
ครับ
เอ๊ะ
จับต้นลงตลอด วันนี้ครับพี่น้ำเพชรก็จริงๆด้วยนะครับจริงๆมากๆนะครับผม
<laughs>
เนี่ยแล้วแล้ว
ตังหยงเดิน ตามแม่ควานเลยนะคะ เดินเร็วมากเลยนะคะ อ่าวันนี้นะคะแม่ควานก็พ่อควานก็พาน้องตังหยงมาเดินนะคะกับพี่น้ำเพชรออกกำลังกายขาบ้างนะคะสักเล็กน้อยนะคะวันละนิดจิตแจ่มใส
อ๋อ
นะคะอ่าแม่ควานก็จะขออนุญาตนะคะอ่า ปิดไลฟ์ก่อนนะคะอ่าคอยรับชมนะคะในคลิปถัดไปนะคะอ่าขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะพี่พี่แม่แม่ค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้ว สวัสดีค่ะสวยๆแล้วสวัสดีค่ะ
นะคะ พบกับเรานะคะช่องในคลิปถัดไปนะคะแม่แม่ค่ะขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามานะคะขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะที่แวะเข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะ
สวยๆแล้ว
อ่ะตั้งยกสวัสดีสวยนะคะสวัสดีสวย
สวยๆกันแล้ว ยกมือบักขึ้นแล้วหิวขนม
ยกมือไม่ขึ้นแล้วหิวแล้วล่ะลูก ตาไม่ควานก็จะพากลับบ้านแล้วนะคะ
รับลงรับลง
สวัสดี แม่แม่เอฟ
สวัสดีค่ะ
ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยากให้น้องตันหยงทำอะไรนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม
เจ้า ไอ้กันเลย ไอ้กันเลย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผม